สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับสู่ช่อง I Love Checkin by แม่ริมนะคะ วันนี้นะคะแม่ริมอยากจะขอนำเสนอสถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่บรรยากาศดีเวอร์มากเลยนะคะ เป็นร้านกาแฟซึ่งเปิดมาไม่นานนี้นะคะ แล้วก็ยังให้บริการเป็นห้องพักด้วยนะคะ ที่นี่ก็คือสีดาคาเฟ่นะคะ อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นคาเฟ่สุดเก๋เลิศมากนะคะ อยู่ในกลางทุ่งนาข้าวเลยนะคะ มีสะพานไม้ให้เดินสูดกลิ่นรวงข้าวนะคะ มีตะข่ายให้ ทอดกายมองท้องฟ้านะคะ บรรยากาศรอบร้านรายล้อมไปด้วยแปลงนาข้าว และภูเขาที่สวยงามมากนะคะ อยากจะบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่เข้ามาแล้วว้าว สวยจริงๆเลยนะคะ เพราะเขามีนาข้าวเป็น prop นะคะ ซึ่งปลูกให้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถ้ายังไงแล้วเป็นความสดชื่นที่สวยมากเลยนะคะ เป็นแนวคาเฟ่สุดเก๋สุดเก๋เลยนะคะ เมนูอาหารก็เด็ดมากเลยนะคะ เป็นอาหารปักใต้สูตรต้นตำรับนะคะ ส่วนเครื่องดื่มก็มีให้เลือกอย่างครบครันนะคะ มีห้องจัดเลี้ยงด้วยนะคะ พร้อมเครื่องเสียงคุณภาพดีไว้บริการสำหรับจัดงาน หรือต้องการความเป็นส่วนตัวก็จะมีห้องให้นะคะ และที่นี่นะคะยังมีห้องพักไว้บริการนะคะ ซึ่งจะมีโปรโมชั่นดีๆมาเป็นระยะระยะนะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ระหว่างอยู่ที่ 1,600 จนถึง 2,000 นะคะ ถ้ายังไงติดตามหน้าเพจเขาได้เลยนะคะ ซึ่งที่พักออกแบบเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ ภายในห้องตกแต่งได้ลงตัวสวยงามนะคะ พักผ่อนท่ามกลางทุ่งนาและธรรมชาติเหมาะกับการมาชาร์จแบตเตอรี่ <laughs> ชีวิตเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับสถานที่นี้นะคะ ซึ่งแม่ริมขอบอกเลยนะคะว่า สิ่งที่ทำให้สะดุดและสวยมากก็คือเป็นนาข้าวนะคะ ที่เขาปลูกแล้วก็ดูแลเอาใจใส่นะคะ แล้วก็สถานที่นี้เป็นสถานที่ใหม่นะคะ ที่สามารถมาเช็คอินนะคะ แล้วก็มาดื่มกาแฟสดนะคะ หรือจะสั่งขนมหวานนะคะ เพสตรีนะคะ ส่วนที่เขาเน้นก็คือขายอาหารปักใต้นะคะ ถ้ายังไงแล้วแม่ริมขอนำเสนอสถานที่สวยๆนะคะ อลังอลังมาให้เลือกนะคะ เพราะสถานที่ร้านกาแฟดอยสะเก็ดนะคะ ก็มีมากมายนะคะ แต่นี่เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่แม่ริมขอแนะนำนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ได้แวะไปที่ดอยสะเก็ดนะคะ ไม่ว่าจะไปพักผ่อนนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ หรือจะไปนั่งทานอาหารนะคะ ชิลๆหรือจะสั่งกาแฟสดนะคะ เดินบรรยากาศนาข้าวอยู่ในทุ่งนาข้าวนะ แม่ริมบอกว่าสวยเด็ดเหมือนกันนะคะ และถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศหนาวๆในช่วงเดือน ธันวามกราอันนี้ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นสถานที่ติดดาวอีกที่หนึ่งที่อยากจะบอกว่าทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม I Love Checkin by แม่ริมนะคะ ถ้ายังไงแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการนำเสนอคลิปใหม่ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย